รีวิวภาพยนตร์เรื่อง The Housemaid
Hi, Melanie.
Hi, Missus Winchester.
Oh, please call me Nina. Come on in. So why do you want this job?
I just really enjoy being a housemaid. For the right families, of course.
You know this is a live-in position, right?
Nina.
ภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ ผมนิยามแบบนี้แล้วกันว่า อย่าไปคิดแทนเขา อย่าไปคิดเผื่อเขา อย่าไปตัดสินเขาก่อนว่า มันจะเป็นหนังขายผู้หญิงสวย มันจะเป็นหนังขายความเซ็กซี่ แล้วก็ระทึกซ่อนงำอะไรแบบเนี้ย มันไม่ใช่หนังแบบนั้น มันเป็นหนังที่ตลบ คนดูได้ดีมากๆเรื่องหนึ่งเลย ผมชื่นชอบตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็เป็นหนังที่จริงๆอ่ะผมก็แอบสังเกตอย่างหนึ่งนะว่า เอ๊ะ หนังเนี่ยมันความยาวประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบหก นาทีนะครับ ก็แอบคิดว่า เฮ้ย ถ้า ถ้าเกิดว่าหนังที่มันไม่มีอะไรจะเล่า แล้วก็มันเป็นหนังตื้นๆเนี่ย ทำไมมันยาวจังวะ จริงๆมันแทบจะยาวที่สุด รองจากอวตารตอนนี้ที่ที่ฉายในโรงภาพยนตร์ที่ที่ยังฉายอยู่อะ จนพอได้ไปดูผมรู้สึกเลยว่าเข้าใจละ แล้วก็ดีมากแล้วก็ชอบด้วยนะครับ ที่เขาตีความของหนังเรื่องนี้แบบนี้นะครับ ไม่ให้มันตื้นเกินไป การแสดงบอกก่อนว่า เอ่อซิดนีย์ สวีนีย์เนี่ย เธอเป็นนางเอกน้ำดีที่การแสดงก็ดีนะครับ พัฒนามากขึ้น แล้วก็เราเลี่ยงไม่ได้จริงๆที่จะต้องมองว่าตอนนี้เธอเป็น sexy star ด้วยนะครับ เธอเป็น sex symbol อะไรอย่างเงี้ย เธอเป็นนักแสดงที่มี sex appeal สูงมากนะครับ แต่ว่าเซ็กซี่ที่ซิดนีย์เป็นเนี่ย ไม่ใช่เซ็กซี่ที่เราเคยได้แบบได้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 สัมผัสอย่าง อ่ะเอายุคเก่าๆเลยอย่างชารอนสโตนอย่างเงี้ยยุคเก้าสิบ แปดสิบอย่างเงี้ย ไม่ใช่เซ็กซี่แบบว่าเออนักแสดงคนอื่นๆเป็นด้วยนะเออไม่ใช่เซ็กซี่แบบอเล็กซานดรา ดัดดาริโออย่างนี้ก็ไม่ใช่เหมือนกัน เซ็กซี่ของซิดนีย์คือ innocent sexy เป็นเซ็กซี่ที่เธอไม่เธอไม่เคยได้รับบทแบบว่าเป็นนางแมวนางยั่วสวาทไม่ใช่แบบนั้นเลยนะครับ ไม่ใช่แบบเอะอะมา erotic แต่เธอจะเป็นผู้หญิงซื่อๆที่บังเอิญมีรูปร่างแบบว่า รูปร่างฟ้าประทานเท่านั้นเองนะครับและทำให้อาจจะเป็นจุดเชื่อมโยงให้ตัวละครผู้ชายในเรื่องนั้นๆน่ะเกิดความแบบว่านั่นแหละ รู้สึกว่าเออ โดนกระตุ้นอะไรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นอย่างถ้าเราเคยดูเรื่องเอ่อ Voyager อะไรแบบเนี้ยมันก็จะเป็น feeling ของผู้หญิงคนหนึ่งที่ได้เข้าไปมีส่วนในการเออนั่นแหละเขาเรียกว่าการนอกกายนั่นแหละเรื่องเนี้ย ถ้าใครดูตัวอย่างก็พอจะเข้าใจแล้วแหละว่ามันก็มีการนอกกายเกิดขึ้นนะครับแต่ว่าทางทางทางนี้ทางนั้นแล้วผมอยากจะมองว่าเอ่อเมื่อซิดนีย์เสียความ innocent ของตัวเองอะให้กับผู้ชายคนหนึ่งเธอจะเอาคืนยังไงนี่เป็นเสน่ห์ของซิดนีย์สังเกตไหมต่อให้เป็นหนังเรื่องอื่นก็ตามการเอาคืนของซิดนีย์การที่ซิดนีย์ได้แบบบ้าขึ้นมา ระเบิดอารมณ์แหกปากอะไรแบบเนี้ยนี่คือนี่คือเอกลักษณ์ที่เธอมักจะได้รับบทแบบเนี้ยหลังๆแบบเนี้ยหลายเรื่องนะครับและในเรื่องนี้มันก็เป็นเบอร์นั้นที่ผมรู้สึกว่าเออผมรออยู่แล้วแหละว่ามันจะมีแบบนี้แล้วมันก็มีแบบนั้นจริงๆนะครับแต่อยากจะบอกว่า ด้วยความที่ว่ามันเห็นแบบนี้มาเยอะเนี่ยก็เลยไม่รู้สึกว่าตื่นเต้นอะไรแต่แค่อยากรู้ว่า เรื่องนี้ ใครวะ ที่มันจะเป็นตัวหักเห เท่านั้นเองคือหนังเรื่องนี้พูดตามตรงครับมันเดาได้อยู่แล้วแหละนะครับว่ามันจะมีการหักมุมเกิดขึ้นมันจะมีการซ่อนเงื่อนซ่อนงำเกิดขึ้นว่าอะไรคืออะไรไม่เป็นแบบที่เราคิดหรอกแต่ไม่คิดว่ามันจะเบอร์นี้เท่านั้นเอง กลับกลายเป็นว่าการแสดงในเรื่องนี้ผมค่อนข้าง เออผมค่อนข้างให้ใจไปทางอเมด้านะ ผมรู้สึกว่าอเมด้าเนี่ยคือ เออทำไมทำไมเขาเล่นได้ซับซ้อนขนาดเนี้ยแล้วการเป็นคนหลายบุคลิกในเรื่องนี้เนี่ยเล่นถึงด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอแมนด้าเขาเป็นคนที่เหมือนกับว่าเขาจะได้รับบทเป็นผู้หญิงที่มีภาวะทางอารมณ์มาเหมือนกันในหลายๆเรื่อง เป็นผู้หญิงที่เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย ดูน่ากลัวสังเกตไหมเรื่องนี้เหมือนเหมือนผู้สร้างอ่ะเขาเล็งไว้แล้วว่าเขาจะเอาจุดขาย trademark ของนักแสดงสองคนเนี้ยมาอยู่ในเรื่องนี้ คือคุณจะเคยเจอการแสดงของสองคนนี้ในเรื่องอื่นมาแล้วแต่ปรากฏว่าพอมันมาอยู่ในเรื่องนี้มันกลายเป็นว่าพอฟาดกันเองเนี่ยมันดูใหม่นะครับ แต่ว่าเรื่องนี้ผมกลับรู้สึกว่าอแมนด้าเนี่ยเขาเล่นออกมาที่ที่ที่ค่อนข้างแบบ มีมิติหลากหลายเพราะต้องเล่นเผื่อฉากหักมุมและ flashback อีก เลยค่อนข้างชอบมากนะครับส่วนหนังเนี่ย mood ของมันเนี่ย มันไม่ได้ดูแบบว่า เอ่อลึกลับอะไรไม่ไม่ใช่ feel เบอร์เดียวกับ Gone Girl ด้วยเรียบๆเลยแหละแต่ว่าผมกลับรู้สึกว่าตอนนี้เขาเฉลยแล้วเนี่ยว่าปมของมันคืออะไรเนี่ยเหมือนเขามีการ grading นะครับ grading ภาพเนี่ยให้มีให้มันมีความทะมึนมากขึ้นให้เราอยู่ในบรรยากาศมากขึ้นแต่นอกนั้นเนี่ยมันแทบจะเป็นความรู้สึกที่เรารู้สึกว่าดูเป็นหนังหักหักเหลี่ยมโหด จืดๆนะครับเท่านั้นเองแต่พอเฉลยแล้วโคตรชอบเลยหนังมันดูพองดูใหญ่ขึ้นเลยแต่จากตอนแรกอะมันเรียบๆแต่มันเป็นเรียบที่ผมรู้สึกว่า เออรุ้นอะคือเรารู้อยู่แล้วอย่างที่บอกว่าว่าเดี๋ยวมันจะต้องมีอะไรหักมุมแต่มันจะหักเมื่อไหร่จะต้องรออีกนานแค่ไหนแต่พอมาแล้วอ่ะคุ้มนะครับถามว่าทำไมถึงรู้ การแสดงของตัวตัวละครของตัวสามีนะครับ ก็คือคุณผู้ชายเนี่ย มันมีอะไรหลายๆอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่าทำไมทำอะไรแบบว่าไม่รอบคอบวะดูประเจิดประเจ้อจังเลยจนแบบอ๋อเข้าใจละ หรือทำไมตัวละครนั้นมีแบบนี้แบบนี้มีการพูดเผื่อด้วยนะพูดดังๆชัดๆเผื่อ flashback อีกอะไรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นบางมุมของหนังเรื่องนี้มันเหมือนหนังน้ำเอ้ยมันเหมือนละครน้ำเน่านิดหนึ่งอันนี้เรื่องจริง เหมือนละครน้ำเน่าฝรั่งในตอนต้นเรื่องจนถึงกลางนะครับแต่จากนั้นไปเนี่ย mood ความเป็นภาพยนตร์ เออ มันกลับมาแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เลยรู้สึกว่าหนังมันมีมิติมากขึ้นนะครับ เออ จะเป็นการ spoil ไหมอ่ะพูดเลยก็ได้ หนังเรื่องนี้ มันมีภาคต่อนะครับ แต่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับภาคนี้นะ เออ ไม่ เพื่อนๆจะได้ไม่เข้าใจว่า เอ้ย มัน มัน มันจะไม่เคลียร์หรอ ไม่ใช่นะ มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกันหรอก แต่ว่าการที่เขาโปรยขนมปังไปแบบเนี้ย มันเป็นอะไรที่ค่อนข้าง safe มาก เพราะหนึ่ง ผมเชื่อจริงๆว่าพอหลังจากที่ flashback มันโผล่แล้วเนี่ย แล้วมันได้รู้ความจริงเนี่ย เสน่ห์ตัวละครอแมนด้านะครับ หรือซิดนีย์เนี่ย มันไปต่อภาคหน้าได้จริง นะครับ แล้วก็ หนังแบบนี้เนี่ย ถึงแม้ว่าเราจะรู้สึกว่า บอกไงดีเราเราอาจจะเคยดู Housemaid ของเกาหลีเนาะมันก็จะมีแบบเอออย่างเงี้ยสุดท้ายมีโศกนาฏกรรมเกิดขึ้นแต่มันไม่ใช่เบอร์เดียวกับเวอร์ชันนี้เรื่องนี้มันมันไม่ใช่เลยผมถึงได้บอกว่าอย่าเพิ่งคิดก่อนอย่าเพิ่งตัดสินเขาก่อนว่าเขาจะเป็นหนังแบบว่าหนัง erotic ตื้นๆมันเป็นหนังที่ แสบอะ เออแสบทรวงและเป็นหนังที่แบบว่าเจ็บจี๊ดจิกกัดมากๆและเป็นหนังที่ผมไม่คิดว่าจะเขาเขาเขาจะทำแบบนี้อะไรแบบแบบเนี้ยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะบอกว่ามันเริ่มเป็นเสน่ห์ที่เห็นได้มากขึ้นหลังๆจากค่าย เอ ทเวนตี้โฟร์ เอ ทเวนตี้โฟร์ เนี่ยเริ่มทำแบบนี้จนมาถึงเรื่องนี้เนี่ยเรื่องนี้ไม่ใช่ของ เอ ทเวนตี้โฟร์ นะแต่ผมอยากจะบอกว่าเออเสน่ห์ตรงเนี้ยมันดึงดูดได้เพราะฉะนั้น สรุปตรงนี้นะครับสิ่งที่ผมชอบอ่ะ การแสดงที่ดีมากนะครับแล้วก็การหักมุม การ flashback แล้วก็หนังที่พองตัวและกลายร่างเป็นหนังอีกอีกแนวหนึ่งอะ แบบที่แบบคนดูรู้สึกว่า โอ้โหมันบานปลายเกินไปแล้วแต่มันสนุกจังเลยอะไรเงี้ยอันนี้โคตรชอบเลยนะครับ แต่อะไรที่ยังรู้สึกเรียบๆไปก็คือหลายอย่างมันเดาได้นะครับแต่ก็เหมือนกับเขารู้นะว่าเดี๋ยวพวกมันจะเดาได้เราเลยใช้วิธีนี้โอ้โหก็เลยสุดยอดนะครับมันเป็นการหักมุมที่ดีเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เขามีอะไรมากกว่าที่คิดนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมคุณอาจจะเห็นช่องอื่นหรือว่าทำไมหลายๆที่เนี่ยเขาให้คะแนนเรื่องนี้เนี่ยได้แบบว่า ค่อนข้างไปทางดีอ่ะเพราะมันดีจริงครับในเรื่องของการหักมุมและการสับขาหลอกคนดูเรื่องนี้นะครับ The Housemaid มีดีมากกว่าหน้าสวยๆเรือนร่างที่ดึงดูดและ ความเป็นอีโรติกของมันเนี่ยไม่ใช่พอยต์เลยของหนังเรื่องนี้ แต่มันคือสิ่งที่จะทำให้คุณรู้ว่า Don't trust anyone หรืออย่าไว้ใจใครมากเกินไปทำไมมันเป็นเสน่ห์ที่ขายได้ไม่มีวันเบื่อ The Housemaid ครับทุกโรงภาพยนตร์วันนี้ขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
I really need to get out of here.
Oh my God. What kind of monsters are we?